สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่าเมื่อนี้บ่าวนิดกสิพามาหาอยู่หากินคือเก่าครับ หน้าหนาว ปลามันกสิบืนเนาะครับ ปลามันกสิบืนจากไหหน้านี่ เพื่อจะขึ้นไปหาน้องสูงพุ่น นะครับเฮาสิมีวิธีการเอามันจังใดนะครับบ่าวนิดสิมาแนะนำ ก็ตามบ่าวนิดมาเบิ่งวิธีการเลยครับ ครับ อุปกรณ์ของเฮาก็คือมี ไหครับ ไห คุ้มเขาต้องขุดลงให้เลิกครับ ให้มันถ่วมไหไว้ซะก่อน นะครับเนาะ นี่ครับเขาก็ต้องเอาไหมาลองมือก่อนว่าพ้นพอดีบ่นะครับเนาะ เทคนิค นะครับ ก็คือ ให้น้ำอยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะบ่ให้มันถ่วมไหเพราะว่าฉะนั้นน้ำมันสิลง ครับ นี่ครับสำนี่ถือว่าได้การเนาะครับเนาะ เขากระถมลงคือเก่าครับ ดินที่พุดลงมากระถม เนาะครับเนาะ ถมตรงๆเลยนะครับเนาะ เฮาสีบอ ให้มันสูงต่ำกว่าบันไดนะครับ ถ้ามันบ่ตรง มันสี น้ำสีเข่าหรือว่าเวลาปลาเข่าไปแล้วมันสิโดดออกได้นะครับเนาะ นี่ครับ ข้อควรระวังก็คืออันเขาต้องจิกให้ดีนะครับเด้อ ไหนี่มันยังบ่ได้แต่ผมจะเอาไม้ก่อนมันยังจะสูงอยู่ ไหเขามันอยากง่ายอยู่นะครับ นี่ครับบานนี้ที่พอดี นะครับ เขาต้องจิกไว้นะครับนะ เขาจะหายไหโพ หายโพเดี๋ยวมันสิ บ่อยู่นะครับ ให้มันขึ้นสูงอยู่บ่สูงขึ้นบ่ บ่สูงหรอกเนาะ เดี๋ยวนะครับเด้อ ผมจิกไหก่อน เสียงปลาจั่วๆจั่วๆอยู่ครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมา นี่นะครับนะ นี่ก็คือยังบ่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาขี้ดินในนี่มาใส่ นะครับเนาะ มันจังสี อันนั้น เวลามันขึ้นมามันจังสี บอ เขาเอื้อนว่าหยัง สิมีแห้งขึ้นนะครับนะ ตัวนี้ก็ให้มันน้ำไหลอยู่ แบบนี้แหละ ผมก็บ่อยากลงน้ำนะครับ FC เดี๋ยวนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะหา เนี่ยพอปิดไว้ก่อน นี่นะครับนะ ง่ายๆคือว่า ให้มันขึ้นมาหนีแล้ว บ่ให้มันไปใสนะครับให้มันตกลงนี่ ปลานะครับนะ นะครับมาเบิ่งหูมันกระข่างใกล้ๆก็ได้ครับนี่ นะครับ เมื่อปลามันขึ้นมานี่มันกัดสีเขามาลงนี่ แต่นี่คือลักษณะที่ว่ามันมีน้ำไหลอยู่นะครับ แต่ถ้าบ่มีน้ำไหลนี่เราสามารถเอาขี้ตมหนองเลิกๆมาใส่มันสิคิดว่ามีหนองเลิกปลามันสิเข้ามานะครับ เพราะว่าผมเบิ่งแล้วมันน่าจะมีปลา มีห้อยอยู่ นะครับ เรียบร้อย ปลาเข่าก็งามงาม กะ วิธีการเฮ็ด ไหใส่ปลานะครับ มื้อนี้ผมก็สิเอาไว้สำนี้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮาจังสิมายามนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็เอาไว้สำนี้แหละครับ